Say hi เพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับ Apodite Gaming นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทำเป็น quest ชุด ซึ่งชุดตัวนี้เป็นชุดฮีโร่นะครับผมข้อดีคือสามารถนำมาโกง status เกี่ยวกับค่าปริ้นได้นั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่ตลาดบริเวณหน้าตลาด2ตรงนี้เลยนะ บริเวณป้ายรถเมล์ คุยกับคุณครูแนะแนวที่อยู่ใต้ต้นมะยม อันนี้ใต้ต้นมะยมนะใต้ต้นมะยมคุยเลยครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เลื่อนหา quest ที่เขียนว่ากิจกรรมบริการของโรงเรียน4นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้น quest มา นี่นะเราก็ไปหาดูว่ามันคืออันไหนนะที่เราเลือกไปอันเมื่อสักครู่นี้ ต้องเลื่อนดูนิดนึงนะครับนี่ สักครู่หนึ่งนะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับให้เราไปตีตัวบอสเตี้ยนะครับผมก็จะได้เป็นชุด Tiger Command มานะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว นี่ สอบถามชุดฟอร์มอันนี้จะเป็นชุดที่แท้จริงที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะเมื่อกี้คือเป็นชุดบอสเตี้ยนะครับเป็นชุดบอสเตี้ย เป็นชุดบอสเตี้ยชุดนี้นี่นะเป็นชุดบอสเตี้ย โกงค่าปริ้นเหมือนกันก็คือให้ไปตีบอสเตี้ยแต่ถ้าใครไม่มีความสามารถในการตีบอสเตี้ยผมแนะนำ quest นี้ง่ายกว่า ให้กดคุยกับครูแนะแนวเหมือนเดิมใต้ต้นมะยมแล้วเลื่อนลงมานิดนึงกดคำว่าสอบถามเรื่องชุดฟอร์มที่ใช้ประจำ และกดคำว่าต้องการแลกของนี่จะขึ้นเป็นภารกิจนักเรียนที่สุภาพเรียบร้อยขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เป็น quest นักเรียนที่สุภาพเรียบร้อย double click ครับผม quest บอกว่าครูแนะแนวต้องการวัสดุสำหรับเครื่องแบบนักเรียนใหม่รวบรวมหนังสือเก่าและหนังสือโบราณในหอพักให้เขา นะครับผมทั้งหมด30เล่มที่หอพักนะครับโดยไปที่หอพักนั่นเองไป ว่าแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ โดยผมแนะนำนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยไปเอาไม้กวาดก่อนไม้กวาดเนี่ยสามารถไปหาได้จากผอ.เดี๋ยวเราไปยืมไม้กวาดจากผอ.ก่อนนะครับ หาผอ.ก่อนผอ.อยู่ในโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนของแต่ละโรงเรียนนะครับแต่นี่ผมเล่นฟีนิกซ์เนาะก็จะมาผอ.ที่ฟีนิกซ์ อยู่นี้นะครับผอ.หาผู้อำนวยการนะครับ ขอเช่าไม้กวาดขอหน้าต่อไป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 ขอเช่าไม้กวาดครับโอเคเรียบร้อยเราจะได้ไม้กวาดมาอ้อยังต้องไปที่ นี่ก่อน ไปที่ล็อกเกอร์ผู้ดูแลล็อกเกอร์นะครับนี่เลย นี่มาที่พนักงานดูแลล็อกเกอร์นะครับแล้วก็กดยืมไม้กวาด นี่แค่นี้เราก็จะได้ไม้กวาดมาแล้ว นะครับผมแล้วเราก็ไปที่หอพักกัน วิ่งไปหอพักนะครับ หอพักจะอยู่ บริเวณบนๆของทุกโรงเรียนมีหอพักหมด ไม่ได้ให้มาที่หอพักฟีนิกซ์นะครับ ใครอยู่โรงเรียนใดไปโรงเรียนนั้น แต่นี่ผมอยู่ฟีนิกซ์ผมก็เลยมาที่ฟีนิกซ์ นะครับ วิ่งไปเลยครับผมแบบบึ้นไปเลยบึ้นบึ้นไปเลย มันจะมีชุด quest 2ชุดนะ ชุดแรกคือเป็นชุดโรงเรียนไทเกอร์ อีกชุดหนึ่งเป็นชุดของชุดฮีโร่นะครับ แต่ชุดโรงเรียนไทเกอร์เนี่ยผมอาจจะไม่ทำให้ดูเพราะผม ไม่มีความสามารถในการตีบอสเตี้ยไปแย่งเขาไม่ทันนะครับ แต่อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นชุดง่ายๆนะครับผม quest ง่ายๆเลยก็คือหาเป็นหนังสือเก่าเนี่ย30เล่มเอง มาที่หอพักนะครับ หาทางเข้าก่อน โอเค นี่นะครับหอพัก โอเค จอดรถก่อนครับผมเปลี่ยนเป็นไม้กวาด อาวุธเก่าวางไว้ก่อน แล้วก็กวาดตีไปเลยครับผม หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ ได้1อันแล้ว กวาดไปเรื่อยๆครับผมทำความดีนะทำความดีกวาดไปเรื่อยๆกวาดไปเรื่อยๆ วิธีการกวาดเนี่ยก็คือแค่กดคลิกธรรมดาครับกดตีธรรมดาเลย ได้มา1อันแล้ว ตีไปเรื่อยๆครับผม เพื่อชุด สวยๆ ตี คลิกตีปกติเลยนะครับเพื่อนๆ หรือมีบางคนเหมือนกันรักไก่นะครับด้วยการใช้ skill ตีเอาเลย โดยตรงก็ได้เหมือนกันนะหรือถ้าเกิดใครแบบขี้เกียจใช้ไม้กวาดกวาดเอาก็เนี่ยเอา skill ตีเหมือนผมเลย แต่อาจจะไม่ค่อยโดนนะบอกไว้ก่อน แต่เนื่องจากว่าเป็นสายเวทมันโดนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสายอื่นอาจจะต้องไปเช่าไม้กวาดมากวาดแทนนะครับ โอเค18เล่มแล้วง่ายเหมือนกันเนาะแบบนี้เอาแบบนี้แล้วกัน ตอนนี้23เล่มแล้วครับ ตุ่ม25เล่ม 27เล่มนะครับ โอเคต่อไปหาเป็นหนังสือโบราณนะครับผมเหมือนเดิมเลยก็คือตีกองขยะเหมือนเดิม7เล่ม12เล่ม14เล่ม16เล่ม18เล่ม20เล่ม อ๋อคุณสวัสดีครับคุณหอยดอง <chuckles> ทำคลิปอยู่ครับผมทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่ครับทำคลิปสอนทำชุดฮีโร่นะ ดูได้ที่หน้าเพจเลยครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไปลงหน้าเพจให้นะครับผม โอเค ไปส่ง quest นะครับผม เราก็กลับไปที่ตลาดนะครับ กลับไปที่ตลาด แล้วก็ไปคุยกับคุณครูแนะแนวที่ใต้ต้นมะยม นี่ พอส่งครบปุ๊บ แล้วก็มาคุยกับคุณครูแนะแนว ส่งมอบหนังสือเก่าและหนังสือโบราณนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้เป็นเซตชุดมานะครับ นี่เลย เป็นเซตชุดฮีโร่ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อนะครับ เสื้อฮีโร่เวล 120 มันจะบวกค่าปริ้น7นะครับผมบวก def 2 แล้วก็ต้านเวทอีกเยอะเลย เด้ง MP ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้านะ แล้วก็กระโปรงหรือกางเกงนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ชุดนี้มาใส่ได้ตอนเวล 120 นะครับผม ข้อดีคือเพื่อนๆสามารถใส่เพื่อโกงค่า status ค่าปริ้นได้นั่นเอง ก็ช่วยเหลือในการทำ quest ได้เยอะเลย เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ชุดมันจะเหมือนกับกำนันนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย นี่เห็นไหม ชุดมันจะเหมือนกับกำนันนิดนึงอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แต่บางคนบอกว่าเท่นะ แต่ผมว่าเหมือนกำนันน่ะ เหมือนปลัดอ่ะ นะครับ เดี๋ยวถอดกระต่ายให้ดู นี่แบบเต็มๆ เนี่ยเห็นไหม มันเหมือนปลัดอะ <chuckles> เหมือนปลัดเหมือนกำนันน่ะนะครับ แต่ถ้าใครชอบก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใส่ได้เวล 120 นะ ใส่ได้เวล 120 นะครับ แล้ว quest ไม่ยากเลย quest ง่ายๆ เอาไว้โกงค่า status ได้นะครับ เนี่ย ไว้โกงค่า status ได้ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมลองถอดชุดให้ดูก่อนนะ คำว่าโกงค่า status คืออะไร สมมติเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผม ปริ้นค่าปริ้นผมไม่พอที่จะอัพ skill ต่อไปใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องการปริ้น 555 นะ แต่ตอนนี้ผมไม่พอใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวรอดูนะ พอผมโกง ผมใส่ชุดนี่ ใส่ชุดนะครับ อัพได้เลย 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 ได้อีก โอเค เห็นไหม นี่แหละครับผมคือคำว่าโกงค่า status นั่นเอง แล้วเพื่อนๆก็ถอดได้ ถอด เปลี่ยน นั่นเอง แบบนี้เนาะ ตามนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ RAN SIAM คลาสสิกนะครับผมดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้กับพระฮาร์ทบีทโพไดเกมมิ่งคนเดิม เพิ่มเติมน่ารักเหมือนเดิมนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ